อ่ะโบมากินนี่ลูกเอ๊ะ กินตรงนี้หลบรถลูกตอนนี้เออโบกินนะยื้อยื้อลูกหมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาให้หนูกินเนี่ยอืมอืมหนูมีน้ำกินแล้วแบบไปกินลูกเออนอนกินซะลูกได้ไปแล้วนะ เออเออกินละ กินน้ำลูกกินน้ำแม่เอาน้ำแข็งมาให้ นี่ฝนตกเบาๆเพื่อนๆตอนเนี้ย เนี่ยค่ะฝนตกเบาๆเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยฝนตกเบาๆสงสารนี่เลยดูดิตัวเปียกหมดเลยเนี่ย เนี่ยตัวเปียกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาผ้าเช็ดตัวให้ลูกขอพระพิรุณให้ฝนหยุดตกนะเดี๋ยวกินข้าวกินข้าวดูเปียกหมดเลยลูกเอ้ย เออลูกกินน้ำแข็งกินน้ำแข็งเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูกโอ้เดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะลูกรักของแม่น่ะหนูน้ำตาลเปียกหมดเลยแม่ก็เปียกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่กลับไปสระผมกินเลยวันนี้แม่มีกรอบๆให้ด้วยเดี๋ยวแม่เอาให้อีกนะคะแป๊บนึงฝนตกลูกรีบกินลูกกินเลยลูกกินเลยลูกเออตาลกิน เออสามสี่กินเลยลูกโอ้ยแพงจริงเลยมีขวดห้อยด้วยเนี่ยเออกินซะลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีกกินลูกกิน โอ้ต้องกินกับพี่น้ำตาลด้วยตัวเล็กพี่วัวยื้อเดี๋ยวแม่เติมให้อีก กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีก อ่ะกินกินกินฝนตกเนี่ยกินหลบฝนเนี่ยเออเออเมื่อกี้กินมาลูกเดี๋ยวแม่ต้องมาให้ข้าวแม่หนูอีก ฝนตกลูกอ่ะกินเร็วๆ กินเร็วๆลูก เออฝนตกเพื่อนๆ เออ ตัวน้อยกินเลยลูกกินเลยกินเลยกินเลย เนี่ยกินใต้รถนั่นแหละเออกินไปหลบฝนลูกเนี่ยดูได้เปียกกันหมดเลยเนี่ยเปียกกันหมดฝนตกเนี่ย ฝนตกเพื่อนๆฝนตกค่ะ เออเอาดิ สภาพดู เปียกหมดทั้งตัวเลยเดี๋ยวแม่เอาผ้าเช็ดให้ลูกผ้าอยู่ที่รถเดินไกลเดี๋ยวแม่เอาผ้าเช็ดตัวให้ลูกสงสารจังเลยเนี่ย ทุ่มหนึ่งค่ะเพื่อนๆฝนตก นี่เบาลงแล้วค่ะ ดูพื้นถนนเปียกหมดเลย จอยกินเลยเดี๋ยวแม่มาเก็บให้จอยกินก่อนนะเดี๋ยวแม่มาเก็บนะลูกเออกินซะกินเลยลูกกินเลย แม่ตักมาเยอะเลยลูกกินซะเออโอ้ยดูกระดิกหางดูกระดิกหางดิดูกระดิกหางดิตัวหนูเปียกหมดเลยเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะดาวด้วยนะเนี่ยหมดเลยทุกตัวเลยเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้เริ่มน้ำตาลก่อนนะอืมเนี่ยแม่เอาผ้ามาเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้นะลูกเอาขนมมาแม่ให้เนี่ย เอ้ย อ่ะ เอาขนมป่ะเร็ว อ่ะเอาลูกอ่ะ เกียร์จอย จอยแม่โยนนะอ่ะอันนี้ให้จอยลูกแม่โยนลูก อ่ะแม่ให้จอยสองอันอ่ะ อ่ะให้จอยสองอัน เอออ่ะแม่ให้น้องกี้อีกอันอ่ะกินเลยลูกอ่ะเอาให้เต็มที่อ่ะ ให้กี้สี่อันเลยอ่ะ เออลูกคนท้องอ่ะกินเลยลูกให้สองอัน อ่ะ น้อยอ่ะแม่ให้ เอาขนมป่ะอ่ะแม่ให้ กินเลย อ่ะ ขนมให้ตัวน้อยลูกเอาเลยลูก อืม นี่แม่ให้ดาว <laughs> ใครเอาขนมอีกพี่วัวไหมคะอ่ะพี่วัว ให้พี่วัวก่อนค่ะแม่แดงเอาขนมไหมคะเออลูกเอออ่ะ อ่ะขนม อ่ะขนมเลย อ่ะแม่แดงอ่ะ แม่แดงออกมาเอาขนมให้แม่แดงค่ะอ่ะแม่แดงชอบกินขนม พี่วัวเอาไหม เอาป่ะแม่เหลืออีกอันหนึ่งเออ <laughs> ไหนใครจะกินขนม อ่ะดาวอ่ะตาล ใครจะเอาขนมอีกคะเออเออเรียบร้อยจังเลยลูกหืม ขนมอีกแม่แดงเอาไหมพี่วัวไหมคะพี่วัวขนมไหมคะ แม่เช็ดตัวให้พวกหนูกันหมดแล้วนะเหลือพี่วัวยังไม่ได้เช็ดตัวนะ แม่เช็ดให้หมดทุกตัวละ <laughs> เช็ดตัวให้หมดแล้วนะทุกตัวแล้วนะพี่วัวแม่เช็ดตัวให้หมดแล้วแม่แดง ดาวแล้วก็น้ำตาลสามสีเช็ดให้หมดละตาลด้วยอืม ใช่ไหมคะ หมดแล้วเหรอคะไม่กินไวอ่ะตาลกินไวมาก <laughs> กินเลยลูกอ่ะกินเร็วเดี๋ยวแม่จะไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ต้องไปให้ข้าวคนท้องอีกเร็ว ข้าวไหมหิวก็ต้องรอเดี๋ยวแม่เก็บของก่อนนี่แม่ทยอยเก็บอยู่เนี่ยทำอาหารหกกระโดดดีใจเป็นไงหกเลยรอเนี่ยสองถาดเนี่ยเดี๋ยวค่อยกินแม่เก็บก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้ถาดหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวอีกถาดหนึ่งแม่ให้ลูก กินซะลูก กินเลยลูกกินเลย อ่ะสองถาดกินเลยลูก กินซะลูก กินซะกรอบๆลูกอืม อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยมีปลาไข่ด้วย สองพี่สองจะเล่นกับพี่เปอร์เลยเอออิ่มแล้วลูกเออขนเงาแวบเลย ตัวเล็กกับคนท้องยังกินอยู่เลยค่ะยังอร่อยอยู่กินปลาไข่เป็นตัวตัวเลยตัวเล็ก หนูอิ่มแล้วเหรอลูกมาม่าเก็บอุนจิละเดี๋ยวมาม่าจะล้างพื้นละ เติมน้ำให้สะอาดเต็มๆแล้วนะลูกอืม อืม กลับไปกินไปลูกไป คนท้องกินเลยลูกเออดูกระดิกหางเดี๋ยวกินขนมเดี๋ยวกินขนมลูกเออลูกเออเออเออ เออแม่สงสารเจ้าน้ำตาลยังเลยเจ้าน้ำตาลกับพวกอะตากฝนเปียกฝนแม่ก็เปียกลูกเมื่อกี้แม่ไปเช็ดตัวให้เจ้าน้ำตาลตอนฝนหยุดตกมา อืมสงสารจังเลยลูกเอ้ย เนาะ หนูอยู่ในนี้หนูก็ปลอดภัยแต่หนูก็ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอกเนาะ ใช่ไหมลูก เพลงอัศนีก็บอกได้อย่างก็ต้องเสียอย่างใช่ไหม อืม อยู่ในนี้ปลอดภัยอะไม่ต้องโดนยุงกัดด้วยลูกนะ หนูอย่าดึงมุ้งลวดลงมาอีกนะลูกดึงลงมาทีไรยุงเข้ามาทุกทีเลยนะลูก รู้ป่ะคะ อืม แม่รักหนูลูกไปกินต่อไปลูกไปคนท้องไป ไปไปกินไปอืม เดี๋ยวแม่มีขนมให้กินนะคะเอามามีขนมให้หนูกินด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนจะให้ ไรเปอร์ท้องยังกินไม่อิ่ม เดินไปกินสองรอบแล้ว <laughs> กินเลยลูกมีสองไปกินกับแม่ไปลูกอ่ะ มาเติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะเดี๋ยวกินน้ำด้วยนะลูกวันนี้มีกรอบๆให้กินด้วยลูกมีปลาไข่ด้วย น้องชอบกินแม่รู้มา แม่เทให้ <laughs> หนูชอบเวลามีของแปลกๆใหม่ๆมาปนเนี่ยชอบจริงๆเลยอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ กินคนท้องกินลูก กินเลยลูก กินสิคะกินเลยลูก แม่ปูที่นอนให้ละโอ้ยเหนื่อย ปูที่นอนแล้วอาหารเต็มๆแล้วอ่ากล่องกินไม่หมดนี่ล้างพื้นกวาดพื้นออกไปแล้วตะกี้นี้ เดี๋ยวให้พวกหนูกินขนมนะคะอาม่าจะหลับแล้วทำไมวันนี้ง่วงนอนจัง โอ้จะห้าทุ่มแล้ว มาลูกมา กินขนมมาลูก อ่ะ เอามาให้คนท้องก่อนให้แม่ก่อน อ่ะให้ตัวเล็กก่อนอ่ะพี่รอพี่พีสองครับอ่า เปิ้ลเอาป่ะเปิ้ลเอาป่ะเปิ้ลมา เปิ้ล คนท้องเอาอีกป่ะคะคนท้องอ่ะแม่ให้อ่ะคนท้องคะคนท้องเอาอีกป่ะลูก ตุนไว้ <laughs> ตัวเล็กกินไวมากมีสองก็กินไวมาก อาหารน้ำสะอาดเต็มๆแล้วค่ะห้องสะอาดหมดแล้วเพื่อนๆเพิ่งกวาดออกไปเสร็จง่วงนอนเลย ต้องก้มหลังกวาดพื้นเพราะว่าเข่างอไม่ได้เข่าเสื่อมเนี่ยต้องใส่ที่รัดเข่า อ่ะ มา มัวแต่บ่นลืมเลยลูกมาขอขนม ตัวเล็กหมดยังคะอ่ะตัวเล็กมามาให้ค่ะ กินแล้ว ระวังหล่นลูก กินถ้าลูกกินค่ะ จะห้าทุ่มละเดี๋ยวไปให้ข้าวเจ้าวันพระด้วย <laughs> แม่ไปแล้วนะ ฝันดีนะลูก อาหารเต็มๆน้ำเต็มๆห้องสะอาดหมดแล้วลูก แม่เก็บหมดแล้วนะคะ ฝันดีนะนี่แม่เอาปูนขาวโรยไว้เนี่ยมดคันไฟเยอะแม่กลัวเดี๋ยวอาหารมันไปขึ้น เนี่ยมดมันไปขึ้นอาหารหนูนะแล้วหนูกินอาหารนะเนี่ยแม่เอาปูนขาวโรยละ โรยประตูทางเข้าด้วย เดี๋ยวแม่ซื้อมาเติมให้ใหม่ เพราะปูนขาวหมดละนะ กันมดกันอะไรได้ลูก ปูที่นอนละเออนอนนะลูกฝันดีนะลูก Good night ค่ะบอก good dream นะคะคนท้อง ตัวเล็กฝันดีนะลูกบีสองเล่นกับพี่เปอร์ บีสองเล่นกับพี่เปอร์เอ้ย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  เล่นกับพี่เปอร์เอ้ยเอ้ย ระวังข้าวหกลูกบีสองเปอร์ระวังข้าวหก บีสองเขารักพี่เปอร์ค่ะ เออดูดูเล่นกับพี่เปอร์ เปอร์เล่นกับน้องดีๆระวังข้าวหกลูกอ่าไม่ขู่ลูกไม่ขู่ลูก แม่กด เบอร์สองพอว่าเดี๋ยวมันจะเย็นไปแล้วก็กด ตั้งเวลาไว้แปดชั่วโมงนะคะตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะประมาณเจ็ดโมงอ่ะเจ็ดโมงกว่ามันก็จะดับ นะแม่ปูที่นอนเท่านั้นนะนอนถ้าลูกฝันดีนะคะ Good night ให้แบบ good dream ลูกนะเออไปแล้วลูกที่สอง อ่ะแม่ให้เออเออ ใครอยากได้อีกอ่ะหนูก็อยากได้อ่ะแม่โยนแม่โยนหนูกลัวแม่อ่ะแม่รู้แล้วอ่ะเอาไปเอาไปหนูเอาไหมคะ อ่ะหนูอ่ะ อ่ะแม่ให้ลูกเอาเลยใครจะเอาอีกเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ใครเอาอีกคะอ่ะแม่ให้ลูก <laughs> เอาอีกว่าลูกอ่ะใครอยากได้อีกเอาอีกไหมคะ อ่ะแม่ให้ลูกเอ๊ะ เอาเลยแม่โยนมาแล้วลูกเอาเลยลูกโอ้ยตัวนี้ชอบกิน อ่ะ หนูก็อยากได้อ่ะแม่รู้อ่ะ อ่ะแม่โยนนะคะเอาเลยลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะตัวนี้เป็นมะเร็ง อ่ะ นี่ไงคะของหนูอ่ะแม่แม่โยนให้ อ่ะ หนูอ่ะ หนูอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ ขอโทษทีลูก แม่โยนให้นะเอาเลยลูก เอาหนูเอาไปไหนเอาไปซ่อนเหรอเออวันพระอ่ะแม่เอาขนมมาให้อ่ะหนูแม่เอาขนมให้ค่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะตัวไหนอยากได้อีกมาค่ะมาค่ะแม่ให้ค่ะอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ ให้หนูเออ กินนะกินให้อร่อยนะ แม่ไปแล้วลูกกินเลยกินเลยลูกแม่ให้วันพระสองอัน แม่ไปแล้วนะคะพระคุ้มครองค่ะ หนูอยากได้หรือเปล่าคะเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกลูกอ่ะขนมลูก เอาแม่ให้ลูก อ่ะอ่ะเออพระคุ้มครองลูกใครจะเอาขนมอีกคะ วันพระอีกไหมคะอ่าแม่ไปแล้วนะคะ
ชาโบชาโบบุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ โตอ่ะ
นี่ไอ้อย่างก็แม่แม่
บุฟเฟ่ โอ้ โอ้แม่รู้แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วลูก
กำหัวมาหน่อยนะ
มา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  มามามาโอ้โอ้โอ้
โอ้แน่แม่เอาบุญมาฝาก
อืมโตไวๆนะลูก
โตไว้ เนี่ยไงรั้วมันล้มฉันเลยกลัว้มันจะหนีอ่ะ
โอ โอ้แม่แพทถามหานะลูกอืม แม่แพทถามหาแม่แพทถามหา
พอแล้ว กับหมานี่ได้หมดเลยนะเข้ามาเลยชาบูบุฟเฟ่
เออ โอ้โห